สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดัชนีอยู่ที่ 1,646.42 จุดลดลง 3.12 จุดคิดเป็น 0.19% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ถือว่ามีความคึกคักครับหนาแน่นเรียกว่าซื้อขายกันไป 90,215.27 ล้านบาทนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าหุ้นที่ กดเซ็ตหรือว่าทำให้ดัชนีไม่สามารถยืนเหนือ 1,650 จุดได้คือในกลุ่มของแบงก์วันนี้หุ้นแบงก์ใหญ่ถูก ขายออกมาแต่ก็ยังถือว่ามีความโชคดีต้องบอกเลยว่าหุ้นในกลุ่มของ ICT หรือว่าปรับตัว เพิ่มขึ้นนะเรียกว่าก็ถือเป็นการ ถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันวันนี้ตลาดหุ้นโดยรวมภาพรวมตัวอาจจะดูน่าเบื่อหน่ายนะแต่ว่าในเมื่อเกิดมาเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรก็ต้องใช้ความ อดทนนะในการที่จะเวียนว่ายทวนกระแสเรียกว่าก็ต้องต่อสู้กับเกมหุ้นบนสังเวียนกันต่อไปนะฮะซึ่งแนวโน้มทิศทางวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงแนวโน้มในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปรับตัวลดลง 3.12 จุดแม้วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมดูแล้วเนี่ยมันน่าเบื่อหน่ายมากคุณกรภัทรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเซ็ตเองก็ขึ้นมานะครับ แบบ sideway up มาระยะหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าบรรยากาศของสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกตอนนี้มันเป็นกลางถึงลบนะครับก็รอดูเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็ ตัวแคนดิเดตนะครับประธานเฟดคนต่อไปว่าจะเป็นเจอโรมพาวเวลเหมือนเดิมหรือเป็นคนอื่นนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยมันเห็นสัญญาณว่านโยบายการเงินกำลังจะเร่งปรับเปลี่ยนนะครับดอลลาร์ก็แข็งค่าเพราะฉะนั้นภาพสินทรัพย์เสี่ยงก็ค่อนข้างผันผวน ไปที่มาว่าบ้านเราเองก็ไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆด้วยเซ็ตก็เลยเป็นภาพของการ sideway down ลงมาแคบๆครับผม
ครับผมล่าสุดมาเนี่ยเห็นทางด้านของคุณพาเวลเองก็ได้รับเลือกเป็นประธานเฟดสมัยที่2คุณกรภัทรมองดูอย่างไรครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เมื่อวานจะเห็นว่า ดอลลาร์แข็งมาก bond yield เร่งขึ้นนะครับทองคำลงนะครับราคาโภคภัณฑ์ลงเพราะว่า เจอโรมพาวเวลเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีนโยบายที่ตอนนี้ณจุดปัจจุบันเนี่ยนะครับค่อนข้างจะ เร่งปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินนะครับมากกว่าแคนดิเดตคนใหม่นะครับก็เป็นจุดที่ตลาดเองคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นเจอโรมพาวเวลจริงๆนะครับนโยบายการเงินคงเร่งขึ้นแน่ๆนะครับในตลาดในพรุ่งนี้เองเนี่ย ผันผวนนะครับแนวต้าน 1658 แนวรับ 1630 ครับผม
อ๋อ1658แนวรับ1630โอ้โหดูแล้วนี่คงจะบีบหัวใจ น่าดูเลยจุดนี้ด้วยว่าในเมื่อเกมหุ้นมันบีบแบบนี้คุณกรภัทรมีคำแนะนำอย่างไรครับ
ครับเลือกเป็นรายตัวนะครับ ICT อย่าง Advance ยังน่าสนใจนะครับเพราะว่า ภาพของตัว Industry ที่แปรเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ Advance เนี่ยมีมุมมองที่เป็นบวกส่วน True Dtac คงต้องรอกระบวนการนะครับควบรวมกันนิดหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็หุ้นรายตัวที่น่าสนใจอย่างตัว JMT นะครับ SCPI หรือส่งออกอย่างพวก KCE ห้องเย็นเอเชียนก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อ่อนตัวลงมาสามารถ selective buy ได้ครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรวรเชษฐ์มากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองของคุณ กรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินเรียกว่าให้ทัศนะให้มุมมองกันไปแล้ววันพรุ่งนี้ต้องบอกเลยว่าตลาดอาจจะดูแบบว่าชวนอึดอัดนะแต่ก็ต้องฝ่าฟันกันต่อไปนะครับในจุดนี้นี่คือภาพรวมๆนะที่คุณกรภัทรให้มุมมองนะครับในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงนะแม้ว่าตลาดจะดูน่าเบื่อนะแต่ว่าในแง่ของการเก็งกำไรรายตัวแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแหมมีความ มันหยดอย่าบอกใครนะสุดสวิงตัวแรกนะครับนั่นคือตัวของ STPI นะครับราคาหุ้น STPI ปิดที่ 5.20 บาทนะครับเพิ่มขึ้น74สตางค์คิดเป็น 16.59% นะครับส่วน สวิงตัวที่2นะ SVT นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 6.25 บาท สตางค์เพิ่มขึ้น80สตางค์คิดเป็น 14.68% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่3นะสารีพรินติ้งนะครับหรือว่า SLP วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 1.19 บาท สตางค์เพิ่มขึ้น17สตางค์คิดเป็น 16.67% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับนั่นคือตัวของ PP Prime นะหรือว่า 3P นะฮะแล้วก็ M ห้อยท้ายด้วย M นะราคาหุ้นปิดที่79สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น8สตางค์คิดเป็น 11.27% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงวันนี้ที่ทางด้านของทีมข่าวเองมีการคัดสรรนะมานำมาเล่าสู่กันฟังในจุดนี้ในส่วนของการตัดสินใจในส่วนของการเล่นการเทรดใน วันพรุ่งนี้นะครับนักเก็งกำไรนักลงทุนฟังแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลนะไปศึกษาหาความรู้นะดูเรื่องของเส้นกราฟ ให้ดีๆนะเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้น4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ ถัดจาก4หุ้นสวิงมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้แนะนำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ CKP นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเริ่มกลับตัวนะให้แนวรับที่5บาท25สตางค์แนวรับไปที่5บาทสำหรับแนวต้านของ CKP อยู่ที่5บาท50นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกัน5บาท75สตางค์สำหรับวันนี้ราคาหุ้นของ KCP นะปิดที่5บาท35สตางค์เพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 0.94% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2นะ Miner หรือว่า MINT นะรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ลุ้นฟื้นตัวในรอบสั้นนะครับให้แนวรับที่31บาทแนวรับไปที่30บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่32บาท25สตางค์แนวต้านไปที่34บาท25สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ Miner นะหรือว่าตัวของ MINT ปิดที่31บาท50สตางค์นะครับลดลง25สตางค์คิดเป็น 0.79% นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม